ให้ทุกคนบ้านหลังนี้นะคะ The City สุขสวัสดิ์ค่ะ แล้วก็เป็นบ้านที่อยู่หัวมุมเลยนะคะ ซึ่งในซอยบ้านก็จะมีอีกสองหลังที่อยู่เข้าไปในซอยนะคะ เดี๋ยวบ้านหลังนี้นะคะ เริ่มต้นที่พื้นที่กันก่อนละกัน ห้าสิบสองจุดห้า ตารางวาค่ะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยในบ้าน หนึ่งร้อยเก้าสิบ ข้างในตัวบ้านจอดรถได้สองจอดนะคะ เดี๋ยวจอยจะพาไปดูทางฝั่งนี้ก่อน เขาทำมาน่ารักมากเลยนะคะ เรียบร้อยดีฝั่งข้างบ้านแบบนี้ แล้วก็ในบ้านหลังนี้เนี่ยมีการทำหลังคาแล้วซึ่งซึ่งทำดีมาก แล้วก็มีทำครัวข้างในเดี๋ยวพาไปดูกัน ส่วนอีกฝั่งหนึ่งของบ้านก็ปูแผ่นอิฐแบบนี้ค่ะ เรียบร้อยสะอาดสะอ้านไปจนถึงนู่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราพาเข้าบ้านกันเลยนะคะ บ้านหลังนี้สี่นอนสามน้ำนะคะ เริ่มต้นกันที่ความเย็นของแอร์นะคะ <laughs> ชอบมากเวลามาบ้านหลังไหนแล้วเปิดแอร์ไว้ให้นะคะ มีบ้านในบ้านนี้มีแอร์หกตัวเนาะ แล้วก็ผ้าม่านโทนสีเทาให้มากับตัวบ้านเลย ตรงขอบบัวฝ้าอะไรเนี่ยทำมาเสร็จแล้วสวยงาม แล้วก็ตรงฝั่งของทีวีนะคะ ก็มี built-in ให้แล้ว ตรงนี้ก็เป็นโถง แล้วก็ผนังผนังตรงนี้งามมากเลยเพราะว่าปิดบังห้องอเนกประสงค์ข้างในเอาไว้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วบ้านหลังนี้จบตรงนี้นะ แต่ว่าตรงนี้ค่ะเขาทำออกไปเป็น connect ไปเป็นครัวนะคะ ก็จะเห็นได้ว่า ยาวเลยสวยด้วยนะคะ เดี๋ยวจอยพาไปชม ก็เนี่ยเป็นเคาน์เตอร์ครัวยาวเลยตั้งของใดๆทำกับข้าวนะคะ hood ดูดควัน เก็บของข้างบน เก็บของข้างล่าง ซิงค์ล้างจานนะคะ แล้วก็พอออกไปข้างนอก ก็จะเห็นไปถึงหน้าบ้านเมื่อกี้ที่บอกว่ามีการต่อเติมไว้แล้วอย่างสวยงามนะคะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่ง พอมาสุดตรงฝั่งนี้จะมีประตูอีกหนึ่งประตูนะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นที่เก็บของอเนกประสงค์นะคะ พอออกไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเห็นอีกข้างหนึ่งของบ้านแบบนี้ค่ะ อ่าโอเค ไปกันต่อในบ้านนะคะ แล้วก็พอเข้ามาในส่วนของตัวบ้าน ตรงนี้ก็จะเป็นประตูออกโรงจอดรถนะคะ ซึ่งมีห้องนอนล่างด้วย แต่ห้องนอนล่างนะคะ ก็มีห้องน้ำที่ใกล้กันก็คือตรงนี้นี่เองนะคะ เป็นห้องน้ำที่คือแบบข้างล่างแทบไม่เคยอาบน้ำเลย กระจกใส ยาแนวสะอาด บ้านค่อนข้างใหม่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ห้องเก็บของใต้บันได ทีนี้เราจะขึ้นไปดูสามห้องนอนข้างบนกันค่ะ อันนี้ผ้าม่านสวยยาวไปถึงโคมไฟประดับโถงบันไดนะคะ ตรงนี้เนี่ยจริงๆเป็นโถง แต่ว่าเขาทำเป็นห้องเก็บเสื้อผ้าให้แล้ว เพราะว่าห้องนอนเล็กเนี่ยอาจจะแบบว่าห้องขนาดไม่ได้ใหญ่มาก ก็เลยออกมาใช้ในห้อง built-in เก็บของ เอ้ย เก็บเสื้อผ้าตรงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปเริ่มดูห้องนอนกันที่ห้องนอนใหญ่เลย พอมาดูตรงนี้ก็จะมีระเบียง เดี๋ยวจะให้เห็นบรรยากาศของซอยบ้านเรานะคะ ว่าเพื่อนบ้านอยู่กันสวยงามขนาดไหน เสร็จแล้วก็จะมีบิวนะคะ มีบิวตีมีบิวทีวี แล้วก็มีโซนฝั่งเตียงก็มีกระจก แล้วก็ตรงนี้งามมาก ตู้เก็บเสื้อผ้าเป็นกระจกนะคะอ่ะเปิดเพื่อโชว์ข้างในอ่าแบบนี้ค่ะ แล้วก็ห้องชั้นเก็บของโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็ห้องน้ำห้องน้ำของห้องนอนใหญ่เลย อุ๊ยแอบเห็นตากล้องหรือเปล่า <laughs> สวยงาม ทีนี้ก็จะไปดูห้องนอนเล็กทางฝั่งหน้าบ้านก่อนนะคะ มี built-in ด้วย มีโต๊ะเครื่องแป้งโต๊ะทำงาน แล้วก็ตู้เสื้อผ้า มีเตียง แล้วก็นู่นตู้โชว์นะคะ ดีเนาะ สวยเนาะ อ่ะแล้วก็เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งห้องเล็กนะคะ ห้องข้างหลัง ห้องนี้ออกโทนสีฟ้าๆหน่อยนะคะ ก็แบบนี้ เยี่ยมยุทธเลย อ่ะห้องน้ำห้องน้ำนี่เป็นห้องน้ำรวมดูดิดูกระจกใสวิบเลยอ่ะ คือซื้อไว้แต่ไม่ได้อยู่นะคะ อ่ะโอเค แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างล่างค่ะ สรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ The City สุขสวัสดิ์พื้นที่ดิน ห้าสิบสองจุดห้า ตารางวา แล้วก็พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้าน หนึ่งร้อยเก้าสิบ แบบเดิม แล้วก็ข้างหลังบ้านที่ต่อเติมครัวกลายกลายเป็น สองร้อยสิบ ตารางเมตรนะคะ หน้าบ้านหันหน้าทิศใต้นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท หากใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ โทรหาจอยได้เลย ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด แปด เก้า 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 สาม หก ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ